ศุภาลัย แกรนด์วิลล์ สันกำแพง มิติใหม่แห่งการอยู่อาศัย เพื่อการใช้ชีวิตที่เหนือกว่า ครั้งแรกในเชียงใหม่ กับบ้านซีรีส์ใหม่ สไตล์ Tropical Modern พร้อมนวัตกรรมที่เชื่อมชีวิต Privacy สู่ Smart Community ให้คุณใช้ชีวิตทุกด้านได้อย่างสมดุล ยกระดับคุณภาพชีวิตสู่ Smart Life ครบทุกมิติ ด้วยนวัตกรรมภายในบ้าน Home Automation and Security พร้อมช่วยคุณลดค่าไฟกับระบบหลังคาโซลาร์เซลล์ตอบโจทย์การใช้ชีวิตทุกด้านของคุณให้ smart แบบไม่มีสะดุด โดดเด่นด้วยทำเลที่ตอบโจทย์ ให้คุณสนุกกับการ connect ไปทุกที่ สะดวกสบาย ครบทุกความต้องการ ริมถนนสันกำแพงสายเก่า ใกล้วงแหวนรอบสอง เพียงไม่กี่นาที ให้คุณเชื่อมต่อทุกจุดหมายได้อย่างง่ายดาย พลาดไม่ได้กับงาน Pre-Sale เสาร์และอาทิตย์ที่ สิบแปด สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ในราคาเริ่ม สามจุดเจ็ดห้า ถึง สิบเจ็ด ล้านบาท พร้อมรับของแถมและส่วนลดสูงสุด เจ็ดแสน บาท แล้วพบกัน ณ สำนักงานขายโครงการศุภาลัย แกรนด์วิลล์ สันกำแพง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์